สวัสดีครับ FC ของ SST นะครับ ก็วันนี้ผมจะมานะมีคำถามมานะว่าการแทงหย่งมือแทงยังไงนะจริงๆแล้วมันไม่ยากนะครับผมเน้นวิธีการนะครับวิธีหย่งมืออย่างเงี้ยสมมุติว่า ดำกับขาวอยู่ตรงเนี้ยเราวางมือปกติไม่ได้นะครับว่าหย่งมือหรือโก่งเนี่ยเราจะวาง สะพานมือตรงนี้ก่อนนะฮะวิธีวางเนาะดูนิ้วนะครับเราต้องทำนิ้วให้มั่นคงก่อนเนาะ4 นิ้วนะฮะต้องตั้งหลักให้มั่นคงแล้วนิ้วโป้งแตะนะครับหรือแยกเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ แตะให้มั่นคง แล้วการหย่งมือจริงๆแล้วไม่ต้องสาวคิวก็ได้เนาะเพราะแค่วางอย่างเดียวก็ลำบากละเดี๋ยวลองชมดูนะครับ เนาะครั้งแรกนะให้วางนิ้วก่อนนะฮะวางสะพานมือก่อนนะครับให้มั่นคง เนาะแล้วเราก็ก้มนะเล็งมาที่เหลี่ยมก่อนนะครับ วัดระยะแล้ว ยกกริปยกมือหลังขึ้นมานะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ ให้ดูให้ห่างลูกดำนะครับจดไปที่กลางขาวเล็งเหลี่ยมนะครับพอพร้อมดึงกลับนะไม่ต้องสาวครับดึงกลับแล้วดันลงไปครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เน้นวิธีการนะครับเน้นวิธีการนะฮะไม่ต้องไปสาวคิวก็ได้ลองทำดูนะครับ